โอเคครับ เข้าสู่การขาย ของของของ Call on Cloud ครับแต่ช้าขายช้านิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวขายขายแน่นอนครับ
<laughs> อ่ะไหนมีอะไรมาขาย
โอเคครับ Call on Cloud
<laughs> ทีเด็ดยังไงทีเด็ดยังไง
Call on Cloud นะครับ
มา ครับ
เราเราเราขายอ่าตัวชื่อว่าของ Yeastar นะครับ ซึ่งเป็น
อ่า
อ่าชื่อรุ่นว่า P-Series Cloud นะครับ
อือหือ
อ่าตัวนี้มันมีจุดเด่นยังไงนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น Official Service ของ Provider ตรงของ Yeastar ตรง มี มีอ่าไม่มีในประเทศไทยไม่มีขายตัวอื่น ที่เป็นของ
อือหือ
Provider เป็นคนจัดการ
อืม
ทุกท่านที่ท่านเห็นทุกอันเนี่ย มันจะเป็น มันจะเป็นซื้อซอฟต์แวร์มาลง คือบริษัทนั้นเป็นผู้จัดการ
ครับ อืม
ระบบให้กับท่าน
อ่าฮะ
คือถ้าเกิดคนจัดการดีหรือว่าเขามีทีมดีก็ดีไป แต่ถ้าเกิดเหมือนกับว่า วันดีคืนดีวิศวกรลาออก หรือเกิดอะไรขึ้น ก็จะมีปัญหาในการใช้งาน อันนี้ก็คือแจ้งไว้ก่อนว่า นี่คือข้อดีของ provider provider เขาจะเป็นคนจัดการ นะครับซึ่ง provider ก็จะเป็นบริษัทขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งตัว Yeastar ก็เป็นบริษัทขนาดเอ่อเป็นเป็น global brand นะครับเหมือนกับขายทั่วโลกนะครับ ซึ่งตัวระบบเนี่ยก็เป็นเป็นระบบที่มีให้บริการทั่วโลกนะครับ มันจะมีตัวตัวแผนที่อยู่ก็จะมี ทุกทวีปทั่วโลกนะครับ ซึ่งของตัว Yeastar เขาเป็นบริษัทสัญชาติจีนนะครับเขาก็จะมีของอ่าให้บริการทั่วโลกนะครับ ดังนั้นเนี่ยพอมีให้บริการทั่วโลกเนี่ย service เนี่ยมันก็จะเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงจริงๆนะครับ
อืม
ก็จะเหมือนกับว่าตาม location base ก็คือว่าสมมุติว่าที่นี่ หลับที่นี่ตื่นที่นี่ก็ดูแลอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ อ่าของเราก็เป็นเจ้าเดียวที่เป็น Bangkok location
อือหือ
นะครับแปลว่าเสียงกับคุณภาพจะดีนะครับมันความเร็วมันโอเคนะครับ ซึ่งไม่มีเจ้าไหนที่เป็น provider แล้วเป็น เป็น Bangkok location ที่จริงมันมีหลาย provider แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นอยู่ที่สิงคโปร์อยู่ที่ถ้าเกิดเป็นบริษัทสัญชาติต่างต่างประเทศนะครับเหมือนกับว่าเป็นของบริษัทอื่นเนี่ยเขาก็จะเป็น location อยู่ที่เอ่อที่อื่น ที่ไม่ใช่เอ่อเอ่อในประเทศไทย นะครับ แล้วก็ ของ Yeastar เนี่ยเขาก็จะมีการ ดูแล support ตัวเรื่องเฟิร์มแวร์ซึ่งก็จะมีการอัปเกรดเป็นประจำทุกเดือนนะครับในการอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ๆ ซึ่งฟีเจอร์ใหม่ๆก็มีมีมีเยอะพอสมควรนะครับในการใช้งานต่างๆนะครับ แล้วก็ตัว Yeastar เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในบริษัทชั้นนำทางด้าน พี บี เอ็กซ์ ของโลกนะครับ
อืม
ซึ่งถ้าเกิดสมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดท่านซื้อกล่องเนี่ยก็จะมีแค่ สองสามยี่ห้อหนึ่งในนั้นก็คือ Yeastar นะ
อืม
ครับ ซึ่ง ทางบริษัทเราใช้อยู่แล้วก็ขายพอสมควรเรื่องแล้วก็การันตีนะครับเรื่องเรื่องเรื่องคุณภาพในการใช้งานนะครับ คราวนี้ ตัว Yeastar เนี่ยมันก็จะมี มีตัวเขาเรียกว่า หากท่านบริษัทท่านเนี่ยใช้ตัว ซี อาร์ เอ็ม เนี่ยเขามีตัว connector ที่สามารถเชื่อมได้เลยกับ ซี อาร์ เอ็ม ที่อยู่ในในภาพ
อืม อืม
นะ HubSpot Zoho Odoo Salesforce นะครับ Bitrix ยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งถ้าถ้าเกิดไม่มีในนี้ก็สามารถที่จะทำ เอ พี ไอ เชื่อมต่อได้เลย
อืมอืม
ครับ ครับ แล้วก็กลุ่มที่ Help Desk นะครับ ก็มีตัว Zendesk กับ Zoho Desk นะครับ
อืมอืม
อันนี้ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อเข้ากับตัว Cloud พี บี เอ็กซ์ ได้เลยนะครับ คำถามคือแพงไหม
อืม
ราคาของตัว Yeastar ที่เราขายเนี่ยเป็นราคาที่ดีที่สุดในตลาด ตอนนี้นะครับ
อืม
ราคาคิดเป็น per extension extension ก็คือเบอร์ต่อภายใน นะครับ สมมติท่านมีพนักงาน ห้า คน แต่ว่ามีคนรับโทรศัพท์คนเดียวก็คือ หนึ่ง extension
อืม
โอเคนะครับ คราวนี้เนี่ยเอ่อ extension เนี่ยเสียเป็นรายปีก็คือ หนึ่งพันสองร้อย บาท ต่อ extension ต่อปีนะครับ
อืม
เอ่อถ้าเกิดท่านซื้อเอ่อยี่ห้ออื่นที่เป็นเอ่ออย่างเช่น สาม ซี เอ็กซ์ เนี่ย เอ่อจะมีอีกราคาหนึ่งก็คือราคา concurrent call คือเหมือนกับว่า
คือ
<clears throat> สมมุติว่า เอ่อบริษัทมี หนึ่งร้อย extension แต่ทาง System เนี่ยเขาล็อกไว้ว่าคุณสามารถ โทรศัพท์ได้แค่ ยี่สิบ สาย concurrent เท่านั้น
อืม
ถ้าเกิดเป็นยี่ห้ออื่นเขาจะมี concurrent call อีกอันหนึ่ง
อืมก็คือ cap อันนั้น
แต่ของของ
cap ไว้
ใช่ก็คือว่ามีมีหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเครื่องก็จริง แต่ว่าเวลา
แต่ว่าพร้อมกันได้ไม่เกินยี่สิบ
ใช่ แต่ของเยของ Yeastar เนี่ยคือเขาจะให้เท่ากันก็คือสมมติหนึ่งร้อย extension ก็คือหนึ่งร้อย
ก็คือโทรพร้อมกันไลน์ได้ร้อยร้อยสายได้ไม่มีปัญหาอ่าว่างั้นเถอะ
หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย concurrent ใช่ ใช่ครับ อ่ะ
ก็ก็คือยืดหยุ่นยืดหยุ่นเต็มที่ไม่ต้องกังวลว่าว่าว่าเดี๋ยวมันจะไปมีคอขวดแบบนั้น
ใช่ ที่มันกับว่าราคามันจะมีมันจะมีราคาที่ต้องซื้ออีก คืออันนี้มันรวมหมดแล้ว
อืม
อันนู้นเนี่ยคือมันต้องจ่ายเพิ่มมันมันต้องจ่ายเพิ่ม
อ๋อ โอเคอันนี้อันนี้
อ่า
มีมี top up มี
อ่า
top up
ใช่มี top up อันนี้จะไม่มีอันนี้ก็คือเป็นราคาเดียวจบ
อันนี้จบ ของของคุณของคุณแจ็คนี่คือจบ
ใช่ครับ จบนะครับ
จบ
แล้วก็มีค่าเบอร์เบอร์ อันนี้ก็เป็นค่าเบอร์นะครับ อันนี้ก็คือเบอร์
อืม
แต่ว่าเบอร์ก็จะเป็นของเราให้บริการเบอร์ของ เอ็น ที นะครับ มันก็จะมีค่าเบอร์ หนึ่งร้อย บาทก็คือ standard นะครับ แล้วก็ concurrent ของเบอร์ ก็คือว่าสมมติซื้อหนึ่งเบอร์ อยากได้อยากรับสายได้สูงสุดสอง concurrent ก็คืออีก สองร้อย บาท ประมาณนี้
อืมอืม
นะครับ ส่วนค่าโทรเนี่ย โทรมือถือของเรา ศูนย์จุดแปด นะครับ ก็คือราคาอ่าอ่าไม่ไม่แพงนะครับ ราคาโทรหามือถือกับเอ่อ region อื่นนะครับ ก็ศูนย์แปดสิบสตางค์นะครับ ต่อนาที นะครับ